สวัสดีครับวันนี้ขัวมุงฟาร์มเห็ดครับจะมาสอนวิธีการเก็บดอกเห็ดนางรมฮังการีแบบง่ายๆนะครับเป็นนางดมนางรมฮังการีสีเทา อันนี้เป็น ก้อนเห็ดที่น้องๆนะคลอดก่อนกำหนดนะครับผมเพิ่ง เก็บมาจาก นะครับ กลุ่มของเขาก็คือประมาณ หนึ่งพัน กว่าก้อนนะครับก็แยกออกไปบ้างแล้วนะครับเหลือประมาณ ห้าหกร้อย ก้อนครับ ครบเปิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับนี่ก็ถ้าขายได้ก็จะขายครับแต่ถ้าเกิดว่า ขายไม่ได้ตอนนี้ ดอกเห็ดพร้อมออกแล้วนะครับสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดเอง นะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาเปิดเรียบร้อย ทีนี้จะมาสอนวิธีการเก็บดอกแบบง่ายๆนะครับนี่ครับ โยกขึ้นโยกลงโยกซ้ายโยกขวาดึงออกครับ อีกทีครับโยก นะครับดูครับโยกขึ้นโยกลงโยกซ้ายโยกขวาก็ง่ายๆครับเก็บดอกนะครับ เป็นวิธีที่ไม่ยากเลยนะครับ เราก็จะได้ดอกเห็ดพร้อม อรากของ ต้นเห็ดหรือว่าดอกเห็ดนะครับออกมาหมดเลยนะครับเสร็จแล้ว เห็ดก็จะทำการซ่อมแซมนะครับบริเวณแผลที่เขาถูก ดึงออกมาแล้วก็จะ ทำการ ทำเป็นดอกใหม่นะครับ